ก็โอเคนะครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผมมื้อนี้มาพบกับรายการแดกไปเรื่อยนะครับมื้อนี้รายการแดกไปเรื่อยของเฮากะสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวกินเองมื้อนี้บ่ได้ซื้อเขามาเออก็ซื้อคือเก่าล่ะซื้อซื้อปลาซื้อเครื่องซื้อเครื่องต้มยำต้มยำแต่ว่ามื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดสู่พี่น้องกินนะครับผมซึ่งมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูต้มปลานิลนะครับนี่วัตถุดิบของเฮานี่เป็นไดนี่อ่ะบ่เป็นการเสียเวลานะครับสิพาพี่น้องไปเฮ็ดแล้วก็กินให้พี่น้องเบิ่งต้มปลานิลสไตล์แดกไปเรื่อยของเฮานะครับผมสไตล์เชฟแบงค์คนเก่านะครับผมมื้อนี้ไปเลยก็โอเคนะครับผมสำหรับขั้นตอนแรกเฮาก็ตั้งกระทะครับเอาไฟบ่เข้าตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำลงไปครับขอบอกกันนะครับว่านี่คืออ่าเป็นการเฮ็ดของเชฟแบงค์นะครับสไตล์เชฟแบงค์แดกไปเรื่อยของเฮานะครับเฮาก็ทาทาให้มันเดือดนะครับผมสำหรับเครื่องเคียงเฮาเครื่องเคียงเฮาก็นี่ครับผักเนาะครับผักแล้วก็ปลาโอ้โอเครอให้น้ำเดือดแป๊บนึงครับโอเคนะครับน้ำเดือดเต็มทีเฮาก็ใส่ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยโรยมันลงไปมันก็จะเอาพริกลงไปพริกลงไปเลยผมสิใส่กลิ่นมันจักหน่อยนะครับโดยการใส่น้ำปลาแดกพอให้มันได้หอมๆไหมหยอดลงไปนิดนึงหยอดลงไปนิดนึงเอาหน่วยมะขามลงอูมามิใส่ลงไปใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยตามด้วยน้ำปลาจักหน่อยหลังจากปรุงเสร็จแล้วเฮาก็ปลาลงไปเลยนี่ครับเนื้อปลาแน่นๆนี่เอามันลงไปสุดยอดเต็มกระทะพอดีครับโอ้เต็มกระทะพอดีปะเต็มกระทะพอดีใส่ผักลงไปพร้อมผักใบเลื่อยขึ้นฉ่ายต้นหอมใส่ลงไปตามภาษาแดกไปเรื่อยของเฮานะครับโอเคแล้วก็น้ำโปะๆนิดนึง อ่ะโอเคครับกะเพื่อเป็นการบ่รอช้านะครับเฮาก็สิไปเบิ่งตอนรับประทานกันเลยนะครับผมไปอ่ะก็โอเคนะครับผมกะถึงขั้นตอนที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะครับผมเป็นขั้นตอนการโซยนะครับผมมื้อนี้เฮาเฮ็ดเองทุกอย่างครับแจ่วเฮาก็ตำเองทุกอย่างนี่เอ้ยบ่เว้าหลายนะครับผมมาโซยกันเลยนะครับผมโอ้ยเบิ่งเบิ่งกระเพาะมันเบิ่งนะอืมสุดยอดมันเป็นจั่งใดเอ้ยมีความสุขเฮ็ดกับข้าวกินเองครับนี่ล่ะลูกหลานชาวไร่ชาวนาพ่อแม่พาเฮ็ดพากินเอาตัวรอดเป็นยอดดีครับการเอาตัวรอดนี่ไปอยู่ไสก็รอดนั่นอืมอืมแน่นๆเนื้อแน่นโอ้ยเข้าติดมือพี่น้องคุณน่ะเออมึงน่ะอืมขนาดบ่ได้ใส่ซ่านี่อืมเฮ็ดกินเองมันก็แซ่บจั่งซี้ล่ะอยากได้รสใดก็ปรุงเอาบ่อดตายหรอกพี่น้องเฮ็ดกับข้าวเป็นหมู่เจ้าเฮ็ดกับข้าวเป็นโอ๊ยไปอยู่ไสคือสิบ่อดตายอืมพู้นเออมันน้อยโพดถ้วยน้อยหลายหาครัวหาปลาบ่เห็นมันอยู่ข้างล่างเบิดผมตักใส่ข้างล่างมีแต่ผักรองโลงเลงอยู่เบิ่งตอนหัวเบิ่งอื้อเบิ่งเนื้อเอามาเด้อผู้ใดอยากเด้อ ผมสิมาขอสูตรกันบ่มีสูตรให้เด้อพี่น้อง สุดยอดแฮง เออ นี่กันนะ ขอกินคำพะโล้จักบาทเด้อเด้อพี่น้อง โอ้ย แซ่บครับพี่น้องเอ้ย พูดน่ะ นี่เด้นี่เด้ พุงมันตัวนี้ แซ่บแฮง พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำผมก็เลย มีพอมีวิชาจักหน่อยอยู่ เรื่องเฮ็ดอาหารนี่โอ้ย หาโทรจับยาก บู๊ย เบิ่งแหน่ อืม อืม บ่มีผักกับมื้อนี้ ติดมือครับเข้าก็ได้ คำใหญ่ๆ อื้อหือ หวาย ส่ำนี้ก็ดูอยู่ได้แล้วพี่น้อง ถ้าหมู่เจ้าบ่อยากเสียเงินหมู่เจ้าก็เสียเวลาจักหน่อยตกปลาเท่านั้นล่ะ เครื่องคงเครื่องเคียงก็ สิบบาทห้าบาทสิบบาทบ่แพง มันบ่ได้แพงดอก เขาขายผักขายหมี่ หาซื้อมาเฮ็ดตั่ว อยู่บ้านอยู่ช่อง บางบ้านอาจบ่ได้ซื้อดอก บางคนเขาก็ปลูกเอา ผักมีสี่ใบ แต่ว่า ก็เป็นผมผมก็ต้อง ต้องไปซื้อเอาเพราะว่าเฮ็ดงาน จักสิปลูกใส่ไส บ่มีหม้องสิปลูก อืม หาขั่วเนื้อปลาก่อนเบิ่งนะ โอ้ย อืม ครับสำหรับไผมักคลิปนี้นะครับหรือคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมนำเด้อครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวไปกินต้มปลานี่ให้เบิดซะก่อนนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ อืมอืม อืม